สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะสำหรับช่วงเย็นของวันพฤหัสครับผมมีมา1ชุดครับผม300 บาทครับผมพร้อมส่งเลยนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2กล่องก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะแล้วก็ช่วงท้ายก็มีวันนี้ก็เหมือนเดิมนะพี่นะมีรายการพิเศษมาอยู่ประมาณ3รายการครับผมเดี๋ยว ลองรับชมไปเรื่อยๆนะพี่นะเผื่อถูกใจองค์ไหนครับผม วันนี้ก็ได้ชุดหลวงปู่ทวดมาประมาณหลายองค์อยู่เหมือนกันนะพี่นะวันนี้ นี่ อันนี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่1นะครับผมนี่ ครับผมนี่ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับผมเนี่ยรอยการกดพิมพ์ครับผมนี่ นะครับผม เนี่ยจะได้มาคู่กับองค์นี้นะเนี่ยได้มาคู่กันนะครับผมเนี่ย ได้มาคู่กันเลยนะเนี่ย จะมาดูรายการที่1ก่อนนะครับผมเนี่ย ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมเนี่ย ครับผม ครับรายการที่1ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่2ครับผม นะครับ ครับรายการที่2ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่3ครับผม นี่ ตรงนี้จะเป็นรายการที่3ครับผมเนี่ย องค์นี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ เม็ดข้าวสารหินหรือเปล่าเนี่ย ฝังอยู่ครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่3ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดนะว่ารายการที่4นะครับ องค์นี้ องค์เนี้ยเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะพี่นะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนนะพี่นะแต่ นี่ให้ดู หน้าตาก่อนนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ย ผมว่าองค์เนี้ยนะสวยเลยนะพี่นะเนี่ย แต่ไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ย สวยเลยนะครับผมเนี่ยองค์เนี้ย ด้านหลังก็น่าจะเป็นสถูปเจดีย์นะพี่นะเนี่ย ที่เขาปั๊มลงไปนะครับเนี่ย ดู ปั๊มลงไปยังคมชัดอยู่นะครับผมเนี่ย นะครับ แล้วใบหน้าใบตานี่สวยเลยนะครับผมเนี่ย นะครับผมนี่เป็นรายการที่4ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นพระเนื้อผง สมเด็จพุทธจารย์โตครับผมเนี่ย ครับรายการที่5ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6อันนี้เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผมเนี่ยจังหวัดปราจีนบุรีครับผมเนี่ย เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผม นี่ครับดูมังกรนะครับผมเนี่ย สวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยรายการที่6ครับผม ครับวัดบ้านด่าน ปราจีนบุรีครับผมเนี่ยเป็นเหรียญมังกรคู่นะพี่นะ รายการที่6ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับผม นี่เลี่ยมบางๆมาเลยนะพี่นะเนี่ย เลี่ยมบางๆมาเลยครับผมเนี่ย นะครับ นี่จะเป็นรายการที่7นะครับผมเนี่ย เม็ดไข่ปลาเรียงกันสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย นี่ครับรายการที่7ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม ปีอะไรอะปี2521ครับผมเนี่ย มีต่อโค้ดนะพี่นะเนี่ย นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผมเนี่ย ครับรายการที่8ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่9นะครับข้างหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่นะ นี่ครับรายการที่9ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10อันนี้เป็นเหรียญเปิดโลก หลวงปู่ทวดครับผมเป็นหลวงปู่ดูปลุกเสกครับผมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนี่ยเหรียญเนี้ย น่าจะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับผมเนี่ย ปี2532ครับผมเนี่ย ครับรายการที่10ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อพิงค์ครับผมเนี่ย วัดโบสถ์โก่งธนูครับผม ปี2520ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับผมเนี่ยครับ นะครับวัดโบสถ์โก่งธนูครับผม2520ครับผม เหรียญนี้ นะครับรายการที่11ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไปครับผมเนี่ย ปี27นะครับผมเนี่ย เหรียญนี้ นี่ครับหลวงปู่ไปครับผมเนี่ย ข้างหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับผมนี่14 พฤษภา 27นะพี่นะ นี่เขียนรุ่นพิเศษนะ วัดอะไรเนี่ย วัดดาวเรือง วัดดาวเรืองครับผมตำบล บางพุทธจังหวัดปทุมธานีครับผมเนี่ย หมายเลข12ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญยืนถือไม้เท้าหลวงปู่แหวนนะพี่นะ เหรียญนี้สวยนะพี่นะเนี่ย แล้วดู เนี่ยดูเขาแกะเหรียญนะครับผมเนี่ย เหรียญนี้ ผมเพิ่งเคยได้มาเหรียญแรกนะรู้สึกจะได้มาเหรียญแรกนะเนี่ยเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนอะ เนี่ยโค้ดชัดเจนนะพี่นะถ้าดูฟอนต์ตัวหนังสือเขานะครับผมเนี่ย หลวงปู่แหวนครับผมเนี่ยถือไม้เท้าครับผมเนี่ย วัดดอยแม่ปังครับผมเนี่ย เชียงใหม่นะพี่นะถ้าดูฟอนต์ ดูที่เขาแกะนะครับเนี่ย เหรียญสวยเลยนะพี่นะเนี่ยถ้าดูข้างด้านหลังเนี่ย ที่เขาแกะเหรียญนะครับผมเนี่ย ปี25น่าจะเป็น2518นะพี่นะเนี่ย นี่ครับผมนี่เป็นรายการที่13ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะพี่นะ วัดไร่แตงทอง ไม่รู้ปีนะพี่นะอันเนี้ย เนี่ยหลวงปู่หลิวครับผมเนี่ย วัดไร่แตงทองครับผมเนี่ย ฉลอง86ปีหรือเปล่าเนี่ยชอรอแล้วก็86ครับผมเนี่ย นะครับผมหมายเลข14ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข15อันนี้เป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อเงินครับผมเนี่ย เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ นี่ครับผมเนี่ยหลวงพ่อเงินครับผม เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมครับผมเนี่ยถ้าเป็นยันแบบนี้ก็ต้องเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่หมายเลข15ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16อันนี้ก็เหรียญสวยอีกเหรียญนึงเลยนะพี่นะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม นี่ รุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่นะปี2507ครับผมเนี่ยอันนี้ก็เหรียญสวยอีกเหรียญนึงเลยนะพี่นะ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข16นะพี่นะเนี่ย พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผมนี่ครับ นี่วัดบ้านนาหัวช้างนะพี่นะสกลนครครับผมนี่ รุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายนะพี่นะปี2507ครับผมนี่ นะครับ หมายเลข16นะพี่นะ300บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17อันนี้เป็นเหรียญ อาจารย์นองนะพี่นะเนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์อาจารย์นองนะพี่นะ หลังเป็น หลวงพ่อทวดนะครับผมเนี่ย ปี2538ครับผมเนี่ย เขาเรียกเขาพิมพ์ว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะเนี่ย พระอาจารย์นอง วัดทรายขาวครับผมเนี่ย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข17ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18เนี่ยผมได้มาแบบนี้นะ เห็นเขาบอกว่าเป็นทางของอะไรนะหลวงปู่ภูหรือหลวงปู่อะไรอ่ะ เนี่ยพี่ลองดูเนื้อกันก่อนนะพี่นะผมได้มาแบบนี้นะพี่นะ ลองชมกันก่อนครับผมเนี่ย ผมไม่ได้แกะออกจากตลับนะพี่นะได้ไปแบบนี้เลยนะ เพราะผมก็ไม่ได้กล้าแกะนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยผมไม่ได้เอาออกจากตลับนะได้มาแบบนี้เลยนะแล้วห่วงไม่มีด้วยนะครับผมเนี่ย ให้ดูกันชัดๆอีกรอบนะพี่นะเนี่ย นี่ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลข18ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข19ครับผม นี่ครับ นี่ครับ หมายเลข19ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่20ครับผม นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่20ครับผม นี่ครับหมายเลขที่20ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่21เป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะเนี่ย หมายเลขที่21ครับผมอันนี้พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะพี่นะ นี่ครับผมให้หมายเลขที่21ครับผม นี่ครับหมายเลขที่21ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่22อันนี้ เขาเรียกพิมพ์เขาบ่วงหรือเปล่านะเนี่ย องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่22ครับผม นี่ครับหมายเลขที่22ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่23ครับผม ชุดสมเด็จวันนี้แถวล่างนี้เขาจะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าแล้วนะครับผมใน องค์นี้จะหมายเลขที่23ครับผม นี่ครับหมายเลขที่23ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ หมายเลขที่24ครับผม ครับหมายเลขที่24ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่25ครับ นี่ครับหมายเลขที่25ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข26นะพี่นะเป็นรายการพิเศษครับผมนี่ รายการแรกก็จะเป็น นะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนปี2470ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่นะนี่ เขาว่าเป็นข้างเลื่อยอ่ะพี่นะลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะเนี่ย เป็นข้างเลื่อยนะพี่นะเนี่ย เขาบอกว่าเป็นข้างเลื่อยนะครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ เหรียญเนื้อหาสวยๆนะพี่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดอยากได้ไปบูชานะครับผมเนี่ย เหรียญนี้ก็นานๆจะเจอทีนะครับผมเนี่ยเหรียญสวยๆครับผม นะครับ ปี2470ครับผมเนี่ย เอาเป็นข้างเลื่อยนะพี่นะอันนี้ก็เป็นรายการที่26เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงก่อนนะครับผมอันนี้ขอสัก อันนี้ผมขอ750 บาทครับผมเนี่ย ขอ750 บาทนะพี่นะรายการที่26เดี๋ยวผมใส่ถุงไว้ก่อนนะครับผม จะได้ไม่หลงราคากันนะพี่นะ ขอแค่750 บาทนะ26 750ใน รายการที่26นะพี่นะพิเศษรายการที่26ต่อไปเป็นหลวงพ่อเนียมรายการที่27อันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะพี่นะ นี่ผมใส่ถุงแยกไว้นะ รายการพิเศษ นี่นะฮะเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้ นี่ เป็นพระหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับผมเนี่ย นี่ครับ อันนี้รายการที่27อันนี้ผมขอ800บาทครับผม ผมขอ800บาทรายการที่27ครับผม27 นี่27 800นะครับผมต่อไปเป็นรายการที่28รายการสุดท้ายของ EP นี้นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคเป็นเหรียญฉลองมณฑปนะพี่นะเหรียญนี้ นะครับผม นี่ครับดูหน้าตา นานๆจะเจอเหรียญสวยๆนะพี่นะ นี่ครับผม ที่ระลึกฉลองมณฑปนะพี่นะ อายุ88ปีครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้รายการที่28อันนี้ผมขอ700 บาทครับผม700 บาทรายการที่28ครับผม ผมเขียนไว้เลยนะพี่นะ28 28 700 บาทนะครับผมในรายการที่28ครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแก add ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ